This shit is my jam. This shit is my jam. This shit is my jam.
ขึ้นมา
แต่คือเออไม่ได้เก่งนะก็เออกดให้ดู
เอากดให้ดู ฉันว่า skin เนี่ย
จะมาชุดเป็นอะไร ชุดเปิดไหล่ของฉันเป็นอะไร ครอส
ก็เหมือนกันแหละ ต่างกันแค่
เทอร์โบเป็น
ตัวชุด
โบเป็นเรเวนเวอร์
ผมส้มแซลมอนว่ะ
ผม
ผมฉันสีส้มเลยเนี่ย
บลอนด์อยู่นะของฉัน
ส้มแดง
อีเทอร์โบขาวเลย
อีเทอร์โบเป็นสตอ
เอ้ย
เป็นขนนกด้วยนะนั่นน่ะ
กูว่าแล้ว กูว่าแล้วข้างบน
จริงอ่ะ วิ
แพ้ทางมากอะอีเกวนอะ
โอ้ย
อ้าวทำไมไม่ตาย
มันต้องค่อยๆเล่น Lissandra มันห้ามใจร้อนนะมันไม่แรงมันไม่ได้แหลม
ก็มันเข้าไปบวกแบบไม่รอ skill เลยงง
ก็ยื้อยื้อหน่อย เฮ้ยมันจะมาชุบอะไรกูไม่เอา
ออกก่อนก็ได้เจ๊ ไม่ต้องเข้าไปบวกในนั้นน่ะออกออกออกข้างนอกโอ้โหตอนไหน ออกมาออกมา
อีดอก ล่างไปไหนไม่รู้อ่ะ
เอามังกรหรือเปล่า
ไม่เมื่อกี้มันอยู่
นี่ไง
แถวเลนมัน
นี่ไง
มีวอร์ดปะเจ
อุ้ยมันตีอยู่มันตีอยู่
มี
หนีไปแล้ว ได้เปรียบเราได้เปรียบผี
เออเออกูอินฟีตัวเองทันอีอ่ะ
ฉันก็ฟรีตัวเองอีห่า
อีเทอร์โบมาแทงมังกรหน่อย
ไหวใช่ไหม
ไหวเหรอ
เออพูดผิด
ฉันจะออกกรอบเบิร์น
อีเทอร์โบหล่อนมาแทงสิ
มันไม่ยิงเนี่ย
โอ้ยชิบหาย
ออกไปก็ เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้ยอีข้างบนทำเหี้ยอะไร
อ่า
มันขึ้นไปนะเทอร์โบตัวหนึ่ง
อีคอโมขึ้นไป
เราเห็นละ เฮ้ยระวังข้างหลัง
เข้าไหมล่ะ
มันข้างบนครับระวังนะน้องขึ้นไปช่วยข้างบน
อืออะไรของมึง
อะไรอะไร อู้ไปตายไปดอก
เฮ้ยเพื่อนโดน
แล้วอันติหมดแล้วอีดอก
เก็บเก็บเก็บ เจะมาเก็บเก็บ สลับมาให้หมดอีดอกใครเก่งอีเหี้ย
มันหนีมันหนีช่างมัน
บนโซนปูระวังมันลาดนะ ฟีดเลยฟีดมัน
ไปมาออกไป
ออกไม่ได้แล้ว
ยิงอีกยิงอีกโอ้โหมัน
โอ้ย เจเย็นเจ
เกริงหล่น
ตักกึ่งเลย วิใครทำอะไรอ่ะ เกวนเกวน
อีคอสโมเม็ดแตก
หูแรงมาก
หนีก่อนแม่ อุ้ยอีสัตว์กดสัญญาไม่ทัน กดสองกดสอง
ไม่มี
เออ
ถอยเลยถอย ถอย ช่วยไม่ได้ อุ้ย
อืม
ไปดีกว่า กลับมา
โอ้ยตายตาย
เอา
โอ้โห
ทำไมมันหยุด
แล้วนะ
แล้วเมื่อกี้จะกด อันตีอ่ะ ไม่กดไม่ทัน
เออฟีดฟีด
มังกรมังกร
ฟีดได้ไหมรอแป๊บหนึ่งเจมาเข้าไปล่อดิ
นี่ไง
เฮ้ยมันติดไอ้อีกไง
โอ้ยอีตรงกลางนี่ก็ไม่
ตีไม่ได้ทำ
มากเลยนะคือแบบ
เอาป้อมเหรอไม่ได้จ้ะ
อุ้ยอีดอกเอ้ยมัน
โอ้โหมัน
แม่งปาอันตีมาตาย
สองคนนั้นทำอะไรไม่ได้เลยต้องซอนย่าแล้วมั้งมันก็พุ่งเข้ามาตีมึงใหม่
คือน้องอะสามสิบวิน้องได้อันติเอ้ยหกสิบน้องได้อันติทีหนึ่ง
อืม
คือแบบมาถ้าแบบยื้อๆนิดนึงอะน้องได้อีกที
โหเยอะเยอะมาก
เข้ามาฟีดเข้ามาฟีดเลยซอนย่าให้
โอ๊ย
โอ้ย
ตาย
มาแล้วอีดอก
โอ๊ยได้เดินไปไหนบ้าง
อยากกันเวทใช่ไหมหึ
ตัดฮิวด้วย
เล็งอินฟินิตก่อนเลยไหม
โอ้ย
อีนั่นดันบน
ไปอยู่ให้มันใช้ skill ใส่เนาะไม่เดินหลบเลยงงคือถ้าจะอย่างนั้นก็เล่นซอนย่าไหม
เหยียบทีเดียวกับตาย
ข้างหลังข้างหลัง
ว้ายอีดอกตาย เออ
อุ้ยบ้าน
กลับกลับเลยใช่ไหม
อะไรนักหนาเนี่ย
เราตายนานมากเจยาตาย
จะอย่าตายนะ
มีแฟดไหมมีสามไหมกดสามหนีครับป้อม
มันแรงเพราะว่ามันตีธรรมดา
อืม
มาถ้ามันไม่มีสองอะได้ หล่อนแรงอยู่คนเดียว
อีข้างล่างอ่ะอีนาคาดะเนี่ยหนึ่งตัวที่ต้องเก็บ
อีเนี่ยออกรูนคิงแล้ว
เอามันเลยเว้ย <laughs> ตัดใครคะโอ้ยมันได้พลังมหาสมุทรไปแล้ว
โอ้ แต่เราไม่น่าชนะหรอกเพราะว่าเราไม่ได้ object เลยยื้อได้อย่างเดียวเพราะว่าอีกแป๊บนึงก็จะได้มาหามังกร
อืม
ถ้าเราได้มหามังกรเราชนะ
ก็ไม่ได้อีก
แต่ต้องมาแต่ต้องมา
เหี้ยนั่น
แต่ต้องมาซ้ำต้องมาซ้ำอ่ะถ้าอีฟินิกซ์ตายก็คือจบ
คือเราต้องบวกแบบต่อเนื่องเลยอะแบบบวกเข้าไป
ตายอีฟินิกซ์อ่ะเอามันเฮ้ยชนะอยู่เอาเลยทำอะไรอีดอกอ่ะอ่ะกูให้มึงเลย <laughs> แล้วเจมาได้
ไปเลย
triple เจมาได้ triple kill อีดอก
ผีฉัน ผีฉัน
อีนาส้นตีนอะไรดันล่างระวังนะ
ช่วยด้วยค่ะ
เจม
ใครตายเมื่อกี้
มามามาเอา
สิบสามวิมี ulti แป๊บนึง
ใช่ไหมเราไม่ไหวแน่เลยอ่ะมันจะมันจะมาฉกมังกรแน่เลย
อุ้ย
หนีแบบโอ้ยตายแล้ว
ตายหมดเอาเลยเอาเลย
เอาไม่ได้เหี้ยเดี๋ยวเลือดด้วย
ไม่ได้ไม่ได้เลือดมันเยอะถอยไป
ฉันยังมีอินฟีดนะเอามันได้นะ
ลากมันออกมาดิ
มันใช้สองไปแล้วมันใช้สองไปแล้วเจมาฟีดมัน
เออ
ระวังมันไปหล่อยนะ
อุ้ยซอนย่าอีดอก
ตาย
อืม
อีดอกตอนย่างก็เจอมังกรกลางปีก
ฟาดอีกทีหนึ่ง
เออเออ
เฮ้ยเฮ้ย
กลับกลับต้อง
ใครใครกลับไปก่อน
เดี๋ยวน้องกลับเดี๋ยวน้องกลับ
ฉันอยู่กับเอดีฉันอยู่กับเอดี เทอร์โบ อุ้ยแพ้แน่เลยอ่ะ
แพ้ไม่ทัน ป้อมเราโลนอ่ะ
อีนั่นก็โอ้ยอีสองคนนั้นทำอะไรไม่ได้เลย
And two.